อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับผมเวเพโซนักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ วาล์วครีม่านะครับที่ใช้กับหม้อจีนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจัดวาล์วครีม่าไปใส่นะครับ เป็นหม้อจีนนะครับขนาดสามครับ ทีนี้เจอปัญหาว่ามันรั่วนะครับ มันมันรั่วออกด้านข้างนะครับ มันไม่ใช่รั่วข้างนี้นะครับ มันรั่วออกตรงตรงนี้ แล้วมันจะมี พลิกไปพลิกมานี่เจอครับ เจออุกกาบาตใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ นั่นฮะ ผมใช้ แผ่นซิลิโคน ปิดแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ <laughs> มันรั่วนะครับ ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ คือต้มไปต้มมาลูกค้าต้มแล้วมันทำไมมันรั่วแล้วมันไม่หายนะ ผมก็เลยขอให้ส่งมาที่ผมนะแต่ผมก็ ผมเองก็ต้มอยู่ทั้งทั้งสามรอบเฮ้ยทำไมนะ มันจะไปปราบเซียนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามัน เออเขาเรียกอะไรนะ สงสัยคงจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะนะฮะต้องยอมนะ แต่พอมาแกะดูอย่างละเอียดนะครับพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันเจออุกกาบาตอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ก็เลยเนี่ยครับนี่นี่ก็ยังไม่ลองนะ เดี๋ยวจะได้ทดลองกันสดๆเลยกันนะ ว่ามันวิธีนี้ใช้ได้เปล่า จากที่คือไปปิด รูตรงนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วลองดูถ้าเกิดจะหายหรือเปล่า คือมันไม่มีวิธีไหนนะ เพราะว่ามันมันต้องเชื่อมไง พอเชื่อมปั๊บทุกอย่างมันก็ต้องสีพวกนี้จะหายไปหมดเลยนะครับ มันก็ต้องโดนไฟนะฮะ มันก็ต้องหาอะไรอุดอย่างเดียวนะครับนะฮะโอเคไว้นะครับ แล้วก็วาล์วก็ครีมก็ใส่แล้วนะครับวาล์วครีมใส่แล้วหม้อจีนมันจะมีปัญหาอยู่อีกอย่างคือว่า safety valve มันจะอ่อนด้วยนะครับ ฉะนั้นจะบดกาแฟละเอียดไปก็ไม่ได้นะฮะ ครับเอาเราแก้ปัญหาเฉพาะเป็นอย่างๆไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องรั่วตรงนี้นะครับ อุกกาบาต จะบอกว่าตามดก็ไม่ได้มันใหญ่กว่าตามดมากเลยนะฮะ นี่นะครับ ใส่ O-ring เรียบร้อยแล้วก็ใส่ ซีลเรียบร้อยนะฮะ มา เติมน้ำก่อนนะเดี๋ยวกันลืม หม้อจีนนะครับบางยี่ห้อก็ จะรั่วตรงนี้ก็ safety valve นี่จะอ่อนมันจะออกทางนี้นะแสดงว่าต้องต้องเปลี่ยนนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะประหยัดนะฮะก็ต้องเปลี่ยน จริงๆแล้วหม้อลุงก็ประมาณพันต้นๆนะนะเดี๋ยวนี้นะไม่ได้แพงมากแล้วนะฮะ คือ มันมีความ แข็งแรงทนทานกว่ากันนะฮะหม้อลุงนะแต่ว่าเอาว่าลูกค้าชอบแบบนี้ก็มุดตามนี้ก็เราเราจัดให้ดูนะครับ แต่แต่ว่าก็ไม่ได้คัดค้านนะครับที่ว่าเสนอว่าดีที่สุดนะจะบอกว่าดีที่สุดนั่นเองนะครับ เออแล้วก็ผมก็ลืม เครื่องบดนะ <laughs> เดี๋ยว อยู่ไหนนะเครื่องบดเนี่ยอยู่ในรถนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ฮะเครื่องบดได้แล้วนะฮะ ตัวนี้ผมใช้ คั่วเข้มนะนี่คือคั่ว เอาคั่วนี้กัน คั่วคั่วอ่อนค่อนกลางนะครับตัวนี้เป็นคั่วเข้มนะ เอาให้ดู เราจะได้ดื่มกันนะชงแล้ว ปกตินี่จะหวงมากเลยนะ <laughs> เอาว่าได้ได้ดื่มกาแฟก็แล้ว แต่ว่าจะรีวิวเฉยๆนะไม่ได้ไม่ดื่มนะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ตัวนี้หม้อจีนนี่จะบรรจุกาแฟได้น้อยกว่าหม้อหม้อลุงนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้เยอะ ตัวนี้แก้ปัญหามันเป็นหลุมอุกกาบาตนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้ได้ไหมที่ผมจากที่ผมแก้ปัญหานะครับ ปกติปกตินี่ทางโรงงานจะจะต้องมี คิว ซี ดูนะฮะเช็คดู แต่ว่าคงจะหลุดหลุด คิว ซี มานะฮะ <laughs> ปกติฮะ ความผิดพลาดของของคนนะครับ แต่เราแก้ปัญหาแล้วกัน คือจะส่งกลับก็ไม่ได้มันใช้ไปแล้ว มันเหมือนว่าจะละเอียดไปนะเดี๋ยวผมจะใส่ไม่เต็มก็ได้ เพราะว่าจากมั่วลุงแล้วเนี่ยก็ยังจะมีลุงออกด้านข้างคือมันละเอียดอยู่นะลืมไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไม่ต้องใส่ให้เยอะแล้วกัน จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็อยากจะได้อุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะครับในการทำกาแฟที่ดีที่สุดนะฮะ <laughs> นะครับ แต่ว่ายี่ห้อหม้ออะตอมเนี่ยไม่ได้เลยนะเอาไม่อยู่นะ safety valve ก็อ่อนมากเลยนะต้องซื้อ safety valve ไปใส่นะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ใช้ของอะตอมนะครับต้องต้องต้องซื้อ safety valve ไปเปลี่ยนนะฮะ ถ้าอยากจะใช้วาล์วครีม่าจะได้สักกาแฟที่ มี crema นะครับ มันต่างกันนะครับครีมกาแฟที่มี crema กับไม่มี crema ความหอมความอร่อยความ perfect นะครับมันต่างกันนะฮะ ขนาดว่าไม่มี crema ท่านบอกอร่อยแล้วนี่แสดงว่าถ้ามี crema นี่จะขนาดไหนนะฮะ ลองพิจารณาดูนะฮะ ว่าจะเอามันมาใช้หรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ เรียบร้อยผมไม่ได้ใส่เยอะ ปกตินี่ถ้าเกิดหม้อลุงนี่นี่เหลือเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมนี่คือข้อต่างข้อนึงแล้วอีกข้อนึงที่มันต่างกันกับหม้อลุง การบรรจุกาแฟหม้อลุงจะได้เยอะกว่านะครับดูได้เยอะกว่า นะครับ เรียบร้อยฮะ นี่อีกข้อหนึ่งที่ที่ต่างที่บอกเมื่อกี้ก็ว่ามันบรรจุกาแฟได้น้อยกว่า <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ บิสมิลลาห์ ใช้ไฟกลางนะครับ ถ้าเกิดว่านี่คือจะย้ำประจำเลยว่าใช้ไฟกลางนะ ถ้าเกิดจะจับเวลาก็ห้านาที ไม่ควรเกินห้านาที หรือนิดหน่อยได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ใช่หกเจ็ดไปเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้แล้วมันแสดงว่าเราเปิดไฟอ่อนไปนะครับ เบาไป หรือไม่ไม่กระทั่ง สามนาทีที่ได้อยู่เพราะว่ามันบางทีเราใส่น้ำน้อยไงนะก็โอเคอยู่นะ แต่ผมก็ไม่เคยใส่น้ำน้ำร้อน เพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยมันมันมันมีปัญหาตรงที่เวลาต้องไปจับหม้อไง ทีนี้มันต้องใช้ผ้าบางทีมันก็หมุนเข้าไม่สนิทไงมันมันก็เลยไม่สะดวกนะครับในการที่จะ ใช้น้ำร้อนในการต้มนะครับผมผมยังไม่สะดวกนะฮะ <laughs> เพราะมันต้องไปจับหม้อนะมันมันต้องมีผ้ามีอะไร เดี๋ยวผมจะทำผลิตประดิษฐ์อุปกรณ์ไปก่อนเพื่อที่จะรองรับในการที่ใช้น้ำร้อน <laughs> นะครับ คือต้อง save มือด้วยนะฮะผมก็นะ <laughs> ผมเล็งเห็นแล้วแหละว่ามันมือเดี๋ยวจะมีปัญหานะฮะ เพราะว่า รองผ้าบางทีมันหมุนเข้าไม่สนิทไง นะฮะ คือทุกอย่างมันต้อง safety first พอสมควรแหละครับ เล่นด้วยหม้อแรงดันถ้าเกิดว่าไม่ไม่สนิทเนี่ย มันจะต้องไป เอ่อต้องรอให้มันเย็นอีกมันก็จะเสียเวลานะครับ หม้อจีนนะฮะก็จะต้องแก้ปัญหา อ่าเขาเรียกอะไร เฉพาะหน้าไปแบบนี้แหละครับ <laughs> นะครับ ต้องทำใจนะ ก็เขาถึงบอกว่าทุกปัญหามันมีทางแก้นะ <laughs> ก็ต้องต้องทำใจแหละ ต้องต้องสู้ด้วยนะว่าเออโอเคจะพยายามมันนะทำมันให้ได้นะฮะ แต่ถ้ามีงบจัดหม้อลุงจะเจอครับจบนะฮะปัญหาจะเจอมากหนึ่งในล้านหรือหนึ่งในพันหรือหนึ่งอะไรสักอย่างคือคือคือมันน้อยมากนะน้อยมาก คือสำหรับท่านที่แบบไม่อยากจะเจอปัญหาที่มันจะต้องมาแก้แล้วมันไม่จบนะฮะ หรือว่าต้องแก้ปัญหาที่แบบมันไม่ควรจะเป็นปัญหา <laughs> พูดง่ายๆนะ คือนี่คือพูดจากการที่ว่าใช้มาแล้วไงจากประสบการณ์นะไม่มีไม่มีความรู้นะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ในการใช้นะครับ คือเรียกว่าคัดกรองมาแล้วให้ให้ประสบความสำเร็จให้ได้อยู่ประมาณนี้ นะฮะหาวิธีวิธีนู้นวิธีนี้มา เพื่อที่จะให้ท่านได้ง่ายที่สุดในการทำกาแฟนะครับ ก็ประมาณอย่างนั้นเองนะครับ ไม่ไม่ได้ มีความชำนาญอะไรพิเศษนะครับ ผมเป็นนักประดิษฐ์นะครับ ผมจะค้นคว้าประดิษฐ์กับเครื่องอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าเรื่อง วิธีการชง หรือรสชาติกาแฟหรืออื่นๆอะไม่ไม่มีความถนัดไม่มีความชำนาญนะครับฉะนั้นต้องให้ท่านอื่นนะครับผมได้แค่นิดๆหน่อยๆงูปลาปลานะครับแค่ประดิษฐ์เครื่องก็ยังไม่มีคนรู้จักอย่างอย่างแพร่หลายนะยังไม่มีคนรู้จักนะครับ <coughs> ก็จะมีแต่กลุ่มเล็กๆนะครับที่ที่ได้เห็นกันได้รู้จักกันแล้วก็ได้อุดหนุนไอเดียนะครับ ยังไม่เป็นที่กว้างขวางนะครับ <coughs> เป็นกลุ่มใหญ่ <coughs> คือว่า มาแล้วนะฮะไหนมันมาแล้วแสดงว่าได้นะ นี่นะดูดิ นี่ดูดิ <laughs> มาเร็วอ่ะ โอ้โห มีพุ่งด้วยสวยๆนะ อะไรเนี่ย โอ้โห โอเคผ่าน ผ่านนะครับจากเมื่อกี้ที่บอกว่าแล้วมันรั่วนะแต่มันไม่รั่วแล้วนะนี่นี่เดี๋ยวเจ้าของกูจะเห็นแล้วแหละนะส่งคลิปให้เจ้าของดูด้วย <laughs> เออนี่หม้อจีนไงหม้อจีนจะมีปัญหาที่ความความนิ่งด้วยครับความเสถียรของของงานด้วยนะครับ โอเคเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปปรับเรื่องอะไรนะเรื่อง ดูดูเครมานะฮะ ดูดูดู เห็นปะ นี่ นี่คือหม้อจีนนะ ความเสถียรมันอาจจะ ว่ามันมันพุ่งนะรู้สึกว่าผมก็บดปกตินั่นแหละที่ใช้กับหม้อลุงก็มันไม่พุ่งขนาดนี้นะแต่ว่า มันได้อยู่นะโอเคนะ <laughs> นี่เห็นไหม สำเร็จนะครับสำเร็จว่า ไม่รั่วแล้วไม่รั่วข้างหม้อด้วยนะครับ คือไปอุดแค่ไอ้ตรงนั้นนิดเดียวอุกกาบาต ไม่ได้นิดนะครับแผลใหญ่เลย <laughs> นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะอุดแผลนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับอุกกาบาตแผลเบ้อเร่อเลยนะฮะอุกกาบาตหลุมเบ้อเร่อเลยนะฮะที่มากับ จากประเทศจีน <laughs> นะครับงานที่หลุด คิว ซี นะฮะงานหลุด คิว ซี มา ก็โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับฝาก ในนี่ที่ผมลงใน YouTube นะครับถ้าติด ต้องการผลงานวาเครมาเมื่อกี้นะครับก็ ติดต่อทาง YouTube นะครับเอ้ยทางทางทาง Facebook ดีกว่านะครับมันสะดวกที่สุดแล้วนะครับมันสามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือถ้าใครที่มีปัญหาที่ซื้อวาเครมาไปแล้วก็มีปัญหานะครับว่ามันยังชงไม่ได้นะครับก็ให้ส่งคลิปมาส่งมาทางเอ่อ Facebook นะครับหรือว่าจะพิมพ์คำว่า นักประดิษฐ์เครื่องชงกาแฟสดก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อ Facebook ผมมาครับเดเพโซเมชิโอนี่นะครับก็จะเป็น Facebook ที่จะใช้งานในการสื่อสารติดต่อและก็สอบถามปัญหาหรือแก้ปัญหาให้กับ ท่านได้นะครับในประมาณหนึ่งนะครับก็จากจากนักประดิษฐ์โดยตรงเลยครับก็พูดกันตรงๆอย่างนี้นะครับนะฮะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ